สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ DJ for Fit Fucky f o y วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงของวันแม่นะครับวันนี้ฟิตก็จะมาแสดงความคิดเห็นว่าเนี่ยวันแม่ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับไม่ใช่ว่าสำหรับชาวเกมเมอร์ธรรมดาที่เราจะ แชร์ประสบการณ์อะไรแล้วผมก็บอกเลยไม่ได้สร้างหน้านะครับก็ร่วมเป็นกิจกรรมฉลอง900 Subscribe ให้ channel ของผมนะ Eztrolia ก็วันนี้ ผมก็จะมาตามสัญญากินผักนะฮะแต่ เท่าหมาดมแล้วกันเอาเท่าหมาดมนะฮะก็มีแม่ผมเป็นพยานนะครับผมนะ ก็นี่คุณแม่ของผมครับผม ก็คุณแม่อยาก สอนว่าผมน้ำหนักตอนนี้น้ำหนักของผมอยู่ที่ 49-50 นะฮะคือลงตามเดือน ของโรงเรียนก็เลย และอย่างผมเป็นไทรอยด์ก็ไม่ค่อยชอบกินผักในชีวิตจริงเหมือนในเฟซที่ผมบอกไว้ก่อนนะครับก็ ไม่ชอบกินผักเลยนะครับก็จะมากินผัก นะแม่ นะคุณแม่ผมก็ อยากให้ผมกินผักโดยเริ่มจากสิ่งที่ผมชอบกินมาเมื่อก่อนครับก็คือพิซซ่า นี้ผมปกติถ้า ผมจะกินอะไรเนี่ยพิซซ่านะผมจะเขี่ยหน้าออกมาเลยฮาวายเอียนก็เขี่ยเบคอนเขี่ยสับปะรดกินแต่แป้ง แล้วก็คนที่บ้านก็หลานน้องก็ชอบกิน หน้ากันไปเดี๋ยววันนี้ผมจะมากินนะฮะ สร้างหน้าก็ตามกินเลย นี่ไส้อะไรมา
หน้าไก่
หน้าไก่ผสมผักอยู่นิดหน่อยนะครับก็ ไม่ได้แอมนะมีผักอยู่นะ กิน
มีเห็ด
มีเห็ด ซึ่งผมก็เกลียดเห็ดอยู่นะฮะเห็ดหอมเนี่ยกินเข้าไปปุ๊บขึ้นจมูกคายทิ้งตอนเด็กๆเลยเดี๋ยวจะมากิน แต่พิซซ่ามันเห็ดมันไม่ค่อยขึ้นจมูกกินได้ เดี๋ยวต้องมีสาคัดเฟรนเกิดขึ้น นะก็900 ซับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเนาะก็เต้นก็ไม่รู้ไม่อยากเต้นช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อด้วยคิดอะไรก็ไม่ออก โดนคนงอน ไม่มีอะไรทำ เปลี่ยนโลโก้ใหม่นะครับผมนะเป็นโลโก้ตรงผมซึ่งผมได้แรงบันดาลใจเปลี่ยนโลโก้นี้นะมาจากพี่การนินิชนะครับผมซึ่งตอนนี้ผู้ติดตามผมก็913 คนเย้ นะก็ ไม่รู้ทำอะไรดี นะเบลออี
On เส้นเวิร์